เกิดเรื่องสลดนะครับตอนนี้ยังไม่เป็นคดีแต่มันเป็นเรื่องสลดอยู่เนื่องจากว่าเป็นเรื่องที่
ฮะ ยังไม่เป็นคดีเหรอ
ฝั่งผู้เสียหายเนี่ยนะฮะเข้ามาร้องเรียนกับสื่อมวลชน
อ๋อ คือมาร้องกับเราโดยตรงหรือว่าไงอ่า
แต่ มารับกับเราโดยตรงนักข่าวในพื้นที่นะครับที่ไปประสานนะฮะบอกว่าช่วยหน่อยลูกเนี่ยไม่ได้รับความเป็นธรรม
อ๋อ อืม
สลดยังไง คือ ครอบครัวนี้นะครับเป็นครอบครัวออทิสติกมีแม่คนเดียวที่สมบูรณ์ครบ
อ่าฮะ
32 นะครับที่ไม่มีความผิดปกติทางร่างกายนะครับแต่ว่านอกนั้นสมาชิกทั้ง4คนภายในบ้านเนี่ย เป็นคนพิเศษเนาะก็คือเป็นป่วยเป็นออทิสติกนะครับแต่ลูกสาวเนี่ยฮะถูกล่วงละเมิดทางเพศถึง2คน
อ่า อืม
หนึ่งในนั้นคือ ญาติห่างๆนี่แหละซึ่งกำลังจะบวชนะครับตอนนั้นเป็นนาคด้วยนะกำลังจะเข้าสวดอะไรนี่แหละ
อ่า
นะครับก่อนที่จะบวชเป็นพระเป็นนาคอยู่เนี่ยไปล่วงละเมิดลูกสาวนะครับโอ้
ของครอบครัวนี้
ของครอบครัวนี้นะครับซึ่งป่วยเป็นออทิสติกเนี่ย
อ่า อืม
นะครับผมก็คือเกิดเรื่องสลดแบบนี้ขึ้นมานะฮะเราเองเนี่ยโอ้โหทำข่าวเมื่อเช้าตกใจเลยนะครับผมโดยวันนี้นะครับทางทีมข่าวอีจันเนี่ยได้ไปที่ตำบลสนามชัยอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเนื่องจากว่ามีครอบครัวหนึ่งครอบครัวนะครับมาร้องเรียนผ่านสื่อมวลชนนะครับว่าลูกสาวเนี่ยนะฮะถูกล่วงละเมิดทางเพศถึง2คนแต่ว่าคนที่กระทำผิดเนี่ยมี2คนเช่นกันนะครับคนละกรณีเลยแต่
อืม อืม อ๋อแยกกัน
ใช่นะครับผมซึ่งบ้านที่อยู่ของ ครอบครัวนี้นะครับเป็นฐานะที่ค่อนข้างที่จะยากจนมากนะฮะตามสภาพที่ทุกคนได้เห็นก็คือเป็นเพิงสังกะสีเอามาแบบว่าสร้างเป็นบ้านกระท่อมหลังเล็กๆนะครับอยู่ด้วยกันทั้งหมด5คนนะครับซึ่งคุณพ่อเนี่ยอายุ54ปีป่วยเป็นออทิสติกคุณแม่อายุ51ปีเป็นคนเดียวในครอบครัวที่สภาพร่างกายปกตินะครับมีลูกสาวคนโตอายุ26ปีลูกสาวคนกลางอายุ25ปีและลูกสาวคนเล็กอายุ18ปี
อืม ปกติ อืม
ทั้งหมดป่วยเป็นโรคออทิสติกนะครับซึ่งสิ่งอำนวยความสะดวกภายในบ้านเนี่ยก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้ว
อืม
แต่ประเด็นที่มันเกิดเหตุก็คือว่าเมื่อวันที่ 14 เมษายนเธอเนี่ยได้พาลูกสาวคนโตไปช่วยงานบวชในหมู่บ้านซึ่งเป็นงานบวชของญาติห่างๆซึ่งขณะที่เธอนั่งล้างจานขณะที่เธอเนี่ยหมายถึงว่าคุณแม่เนี่ยนั่งล้างจานอยู่ภายในวัดนะฮะหรือว่าภายในบ้านของคนที่จัดงานบวชนะครับ
อืม
คนที่บวชเป็นนาคเนี่ย พาลูกสาวของเธอเนี่ยไปที่ท่อระบายน้ำข้างทาง เธอก็เลยแบบว่ามีคนมาบอกว่าเนี่ยคุณยายลูกสาวกับนาคเนี่ยไปด้วยกันนะ
นาคพาไป
นาคพาไปนาคพาตัวลูกสาวเนี่ยไปนะ
อ่า อืม
ก็เลยตกใจนะครับเลยตามไปดูจึงพบว่าลูกสาวถูกนาคเนี่ยที่กำลังจะบวชเนี่ยนะฮะกระทำชำเราอันนี้คือคำของคุณแม่นะ ว่าแบบเห็นเลยว่าเขากระทำชำเรา
คือเห็นอ๋อเป็นคำกล่าวอ้างใช่ไหม
นะครับจาก นั่นแหละนะฮะเป็นคำกล่าวอ้างนะครับแต่ว่าก็คือตัวคนเป็นแม่เองเนี่ยก็ยืนยันว่าเห็นจริงๆนะครับและลูกสาวก็โดนกระทำจริงๆนะครับจากนั้นเนี่ยเธอจึงพาตัวลูกสาวนะครับไปตรวจ
อืม อืม
สุขภาพร่างกายนะตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลแต่ว่าไม่ได้ตรวจเพราะว่าทางโรงพยาบาลแจ้งว่าจะต้องไปแจ้งความเสียก่อน
อือหือ อ่าใช
หากไม่แจ้งความเสียก่อนจะมาตรวจภายในหรือว่าตรวจร่างกายเนี่ย
่ ก็จะต้องเสียเงิน
ต้องเสียเงินจำนวน 4,000 บาท แต่เจ้ากรรมครับ
อืม
เงินที่ติดตัวไปวันนั้นเนี่ยมีเพียง100 บาท
อืม
จึงไม่พอที่จะเสียค่าให้ตรวจร่างกายลูกสาวนะครับจึงกลับมาไกล่เกลี่ยกับคนที่เป็นผู้กระทำว่าจะรับผิดชอบอย่างไรซึ่งผู้กระทำครอบครัวผู้กระทำเนี่ยยอมรับนะ
อืม อืม
ยอมรับว่าทำจริงแต่ว่า กึ่งรับอะว่าแบบไม่ได้ล่วงละเมิดแค่แบบจับนม
ค่ะ อ่าหน้าอก
เล่นๆจับหน้าอก
จับหน้าอกอะไรอย่างนี้อืม
คือแบบโอ้โหนะครับผมก็เลยยอมเสียเงิน 7,000 บาท
อืม
แล้วก็แสดงความรับผิดชอบโดยการว่าให้ลูกชายบวชก่อนพอบวชศึกเสร็จแล้วเนี่ยจะมารับผิดชอบด้วยการแต่งงาน ทีนี้คุณแม่เองเนี่ยก็เลย นิ่งนอนใจแล้วก็ไว้ใจว่าเขาคงรับผิดชอบลูกสาวเรา
อ่าก็รอจนบวชเสร็จ
จะมาแต่งงานก็รอจนหลังศึกนะครับ
อ่า
พอศึกออกมาแล้วหายจ้อยเลยไม่รับผิดชอบ
แล้วอยู่ในพื้นที่ด้วยกันไหม
อยู่ในพื้นที่ด้วยกันครับหมู่บ้านเดียวกัน
อืมอื
นะฮะเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณแม่เล่าตอนเหตุการณ์กันหน่อยครับ
ม
ป้าเขาจัดงานบวชลูกชายเขา ทีนี้ป้าก็เลยไปช่วยทำกับข้าวช่วยล้างถ้วยล้างชามเขา ตอนแห่นาคกลับมาน่ะ เราก็ทำประมาณนี้แหละล้างชามประมาณ เวลาประมาณนี้แหละประมาณ1 ทุ่มน้องเขาก็ได้ออกจากป้าไปอ่ะ คือลูกชายเขาก็หลอกไป เขาก็ไป ข่มขืนน้องอยู่โน่น ทุ่งนามองท่อนั่นนะ
ตรง ท่อน้ำ
ท่อน้ำสาธารณะนั่นแหละ ป้าก็ตกป้าไม่ควรเขาบอกนู่นลูกสาวเธอไปแล้วไปไหน ไปกับนาคนั่นแหละเขาว่าป้าเลยตกใจก็วิ่งออกมาดูเรียกหาลูกสาว ทั้งโวยวายทั้งเรียกหาพอดี ผู้ชายมันก็วิ่งออกไปนู่น ออกไปข้างบ้านมันไอ้ลูกสาวนี่ก็วิ่งขึ้นมาข้างบนนี้ ป้าก็เลยจูงกลับบ้าน พอดีป้าก็เอาไปคุยกัน ญาติพี่น้องก็อยู่ป้าเขาก็อยู่ คุยกันตกลงกันเขาว่าเขาจะ ให้ลูกเขาบวชก่อนแล้วเขาจะให้ค่าเสียหายเราเขาจะทำขวัญให้เรา แต่พอ ลูกเขาสึกออกมาเขาไม่ยอมรับเลย เราบอกให้เขา มาเซ็นสัญญาเขาก็ไม่มาว่าเขาไม่ได้พูดว่าเขาไม่ได้ ให้ค่าเสียหายอะไรเราอีกก็ให้แค่7,000เขายอมรับว่าลูกเขาทำแต่เขาให้ทำขวัญน้องแค่7,000แม่เขายอมรับแหละถ้าลูกก็สึกออกมาเขาจะมาแต่งให้ ทีนี้ลูกก็สึกออกมาแล้วเขาก็ไม่พูดอะไรเลย
ไม่ทำตามสัญญาเลย
จะไม่ทำตามสัญญาที่เขาพูดกับเราไว้คนที่สองนี่
อือฮึ
อันนี้โดนผู้ชายอายุ73 ปี
ครับ
ล่อลวงไปข่มขืนเขาอยู่บ้านหนองแคนนู่นบ้านถัดไปนู่น
อือฮึ
จ้ะ
ครับผมอันนี้ก็คือเสียงของคุณแม่นะที่เล่าเหตุการณ์ว่านาทีที่เจอนะครับลูกสาวโดนกระทำนะครับผมอ่ะแต่ว่าทีนี้เราก็ต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองด้านนะครับเนื่องจากว่าคดีนี้เรื่องนี้ยังไม่เป็นคดีความเนื่องจากว่ายังไม่เกิดการแจ้งความใดๆมีเพียงลูกสาวอีกคนหนึ่งที่บอกว่าโดนคุณตาวัย70กว่าเนี่ยนะฮะล่วงละเมิดนะครับอันนั้นก็คือเป็นคดีความไปแล้วอันนั้นต้องว่าไปกันอีกทีตามขั้นตอนแต่ว่าเรื่องที่เป็นประเด็นเนี้ก็คือญาติที่กำลังจะบวชนาคนะครับแล้วก็ล่วงละเมิดลูกสาวของเธอเนี่ยนะฮะเธอบอกว่าเธอก็ยังไม่ได้รับความเป็นธรรมเนื่องจากว่าบอกว่าจะมาแต่งงานกันบอกว่าจะรับผิดชอบพอสึกออกมาก็ไม่ได้มารับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นทีนี้เราก็เลยเดินทางนะครับไปที่บ้านของนางเทืองนะครับนายเทือง
ก็ฟังแล้วก็สลดเนาะ ค่ะ นะฮะ แต่ก็เงียบหายไป
นายเทืองเนี่ยคือผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นนามสมมุตินะนายเทืองเนี่ย
ในนามสมมุตินะคะลูกเพจ
นามสมมุตินะครับผมโอเคแต่พอไปที่บ้านเนี่ยนะฮะเจอเพียงคุณแม่ คุณแม่คือนางขุยนะฮะอายุ80ปี
นามสมมุติเหมือนกัน
นั่งล้างจานอยู่ที่บ้านเลยวันนี้ที่เราลงไปนะครับ
อ่า
โดยคุณแม่เนี่ยบอกนะครับอธิบายชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นคุณแม่บอกว่าอย่างนี้นะฮะคุณแม่ผมบอกว่าลูกชายเนี่ยตอนนี้ไม่อยู่บ้าน ไปทำงานนะครับที่อื่น
อืม
แต่ว่าเรื่องที่ถูกกล่าวหาเนี่ยไม่เป็นความจริง
อืมอันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่ง
และอีกมุมหนึ่งบอกว่าไม่เป็นความจริงเนื่องจากว่าลูกชายเนี่ยไม่ได้ทำล่วงเกินขนาดที่ครอบครัวอีกฝั่งหนึ่งพูดเป็นเพียงการแค่จับหน้าอกหยอกเล่นตามภาษาพี่น้องกันเท่านั้น
นะ พี่น้องก็จับหน้าอกกันด้วยเหรอ
อันนี้คือคำของคุณแม่ฝ่ายชาย
อันนี้สงสัยเองเฉย
นะครับอันนี้คือคำของคุณแม่ฝ่ายชายบอกว่าแค่จับหน้าอกหยอกเล่นตามภาษาพี่น้องเท่านั้นแต่น้องเป็นผู้หญิงนะฮะ
ๆเออ
น้องเป็นผู้หญิงนะครับ
ก็นั่นน่ะสิอ๋ออย่างพี่กับก้องเนี่ยเป็นพี่น้องกันคือดิฉันกับก้องเป็นพี่น้องกันนะคะอ่ะก้องจับหน้าอกพี่สิอะไรอย่างนั้นเหรอ
ไม่เคยนะครับแปลกนะฮะอ่ะนี่แหละนะครับผมแต่นอกจากนี้เนี่ยบอกว่าแล้วทำไมทางครอบครัวถึงจ่ายค่าเสียหายล่ะ
เออนั่นน่ะสิ อืม
ก็คือเริ่มแรกเดิมทีเนี่ยนะฮะทางครอบครัวผู้เสียหายเนี่ยบอกว่าเห็นจะๆแล้วนะว่าลูกชายเนี่ยทำจริงๆฉะนั้นต้องการที่จะค่าเยียวยารักษาค่าทำขวัญนะครับ
อืม
30,000 บาทนะครับแต่ทางครอบครัวของฝ่ายชายเนี่ยบอกว่าไม่มีให้หรอกเพราะว่ายากจนเหมือนกันแต่เห็นว่าลูกชายเนี่ยล่วงละเมิดจริงๆก็คือมีการจับหน้าอกผู้หญิงจับหน้าอก
อืม อืม
ครอบครัวผู้เสียหายจริงก็เลยจ่ายไปแค่ 7,000 บาทนะครับเพื่อให้เรื่องมันจบๆไปอันนี้คือคุณแม่พูดนะฮะ ส่วนเรื่อง ต่างๆเนี่ยขอปฏิเสธนะครับว่ามีการล่วงละเมิดต่างๆนานาคล้ายกับการข่มขืนเนี่ยอันนี้ขอบอกว่าปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริงนะครับผมอ่ะทีนี้ก็คือแน่นอนนะฮะพอเกิดเรื่องแบบนี้ทางผู้เสียหายเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม
อันนี้ปฏิเสธหมดเลยไม่ใช่ความจริงอ่า อืม
ก็เลยร้องให้สื่อเนี่ยช่วยตามหาความเป็นธรรมให้หน่อยนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยนะฮะทาง
อืม
นายกันวลินนะครับเมืองแก้วนายอำเภอเมืองสตึกเนี่ยได้เข้าไปดูละตรวจสอบเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับพร้อมประสานบอกว่าอ่ะเดี๋ยวจะประสานเรื่องนี้นะครับให้เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมารับดูแล
อืม อืม
ส่วนทางอำเภอเนี่ยทางตำบลเนี่ยจะรับผิดชอบโดยการสร้างบ้านหลังใหม่ให้เนื่องจากว่ามีโครงการที่จะช่วยเหลือประชาชนที่ยากไร้ภายในเขตตำบลภายในเขตอำเภอดังกล่าวอยู่แล้ว
อืมก็ ใช่ เพราะอย่างที่เราเห็นเมื่อกี้ก็คือบ้านของทางครอบครัวเขาก็ค่อนข้างที่จะแบบโอ้แร้นแค้นเลยนะ
ครับผมเดี๋ยวไปฟังเสียงท่านนายอำเภอกันหน่อยนะครับ
ค่ะ
ก็จากที่ทราบในข้อเท็จจริงนะครับว่า ผู้เสียหายเนี่ยไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับ ในส่วนของคดีก็จะดำเนินการ ตรวจสอบคดีนะครับ ในส่วนของขั้นตอนตามระเบียบกฎหมายนะครับ ให้ได้รับความเป็นธรรมถึงที่สุดนะครับ ด้วย สภาพความเป็นอยู่อีกอย่างครับความเป็นอยู่ก็ เป็นบ้านที่ค่อนข้างยังทรุดโทรมไม่มีความมั่นคงของบ้านนะครับ ก็อีกทั้งผู้อาศัยในบ้านก็เป็นผู้ป่วยออทิสติกนะครับ ในส่วนของอำเภอก็ จะมาสร้างเป็นบ้านสตึกปันน้ำใจให้กับ คุณป้าแล้วก็ลูกๆนะครับ
จ้ะ
แล้วเบื้องต้นเท่าที่ทราบเรื่องราวนี่เป็นยังไงบ้างคะที่คุณป้าเล่าให้ฟัง
คุณป้าก็บอกว่าเป็น ลูกสาว2คนก็โดนละเมิดทางเพศจริงๆนะครับ ซึ่งในส่วนของผู้ กระทำความผิด ก็ไม่ได้ชดใช้ค่าเสียหายให้นะครับ ในส่วนนี้ที่เราฟังมา ซึ่งอาจจะต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย ก็ในส่วนของฝ่ายปกครองเองก็จะ ตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ เพื่อให้ได้รับความเป็นธรรมให้กับคุณป้าและครอบและลูกๆนะครับ
ครับผมอันนี้ก็คือในอำเภอสตึกนะครับที่บอกว่าโอเคเดี๋ยวรับเรื่องนี้ประสานไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ให้ดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายต่อไปแต่ถึงอย่างไรเนี่ยก็จะต้องมีการตรวจสอบเรื่องราวข้อเท็จจริงต่างๆว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับผม
อืม ค่ะ อืม อือฮึ อ่าก็เป็นขั้นตอนการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วเนาะก็ต้องรอดูกันต่อไปเพราะว่าอย่างจริงๆอ่ะเคสเกิดถ้าหากเกิดเคสกรณีที่เหยื่อถูกข่มขืนหรือว่ากระทำชำเราเนี่ย
ครับ
ถ้าแบบจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆต้องไปแจ้งความก่อนแล้วเดี๋ยวทางตำรวจเนี่ยเขาก็จะมีออกใบมาให้แพทย์เพื่อที่จะทำเอาตัวเหยื่อหรือผู้เสียหายเนี่ยไปตรวจร่างกาย
จะต้องเข้าไปแจ้งความก่อน ครับ
เนาะจะเป็นแบบนี้ตลอดก่อน
เดี๋ยวเราติดตามต่อนะครับเนื่องจากว่าค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องที่สลดมากนะครับเกี่ยวกับสังคมไทย
อืม ใช่
คือน้องเป็น
ออทิสติกด้วยอืม
ผู้ป่วยออทิสติกด้วยอ่ะนะฮะก็เห็นใจนะครับไม่ว่าจะเป็นใครนะครับที่ถูกล่วงละเมิดหรือว่าถูกกระทำตามจริงเนี่ยแค่สายตาก็ผิดแล้วนะ
เฮ้ยเราก็เคยเจอแบบสายตาที่รู้สึกว่าแบบถูกคุกคามเหมือนกันนะบางทีเราก็แบบไม่ได้แต่งตัวล่อแหลมอะไรแบบนี้เราก็แบบเจอสายตาคุกคามเราก็รู้สึกว่าขนลุกอ่ะแล้วก็รู้สึกแบบไม่ค่อยโอเคเนอะเออ
ใช่ไหม ครับ ครับผมอ่ะอันนี้ก็ว่ากันไปอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวเราจะตามติดเรื่องนี้ไปจนจบเช่นกันนะครับ
อ่ะ ใช่เลย